ไปดูดิห้าหีบในรถไปดูในรถเลย หมุนไปที่รถเลย เอามาเปิดห้าหีบเนี่ย เนี่ยเปิดห้าหีบ จัดให้ ไว้ที่เหลือทำบุญ อ่าเดี๋ยวหีบใหญ่สุดแล้วเนี่ย พูดจริงทำจริงค่ะเปิดห้าหีบ
ครบ
อุ้ย หิวปาก
สวัสดีครับ
เจ๊กบยกได้เหรอ
โอ้
เออเปิดห้าหีบ
อยากจะกบไปงั้น
นี่นะคะห้าหีบที่บอกแล้วว่า จัดมากูจัดให้ เออถ้าไม่มีมารบารมีก็ไม่เกิด อืม
หีบเดียวเหรอเจ๊กบ
จ๋า
เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันเดี๋ยวหีบที่ห้าอยู่นั้น วางเหยียบเท้า นี่วางตรงนี้นะตรงนี้จะจบอะไรยัง ไม่มีเกลือเลยอันนั้นกระจกเอาออกยัง ทำไมช่างไม่บอก
เอาขึ้นเลยพี่เอาขึ้นแล้ว
หมดยัง
เลยหีบครับเลย
อีกหีบหนึ่งอีกหีบโอเคไปเรา
เอาไปแล้วนก
ห้าหีบ ตรงนี้ได้อีกหีบ ห้าพอดี เป็นห้าหีบ เดี๋ยวจะขึ้นไปช่วยจัดให้ จัดให้นาง ครับ
เดี๋ยวก็บอก
จัดให้คุณท้าวศรีสุวรรณภิรมย์ภักดีนะคะ เออใช่ไหมเจ๊กบ
ถูกต้องค่ะ
เนี่ยเขาเรียกร้องมาเราก็ทำให้นะคุณท้าวศรีสุวรรณภิรมย์ภักดีนะเล่นผอฟ้า ก็คิดก่อนนะคะว่าใครคือของจริง เอาเรามีตัวตนแต่คุณมีตัวตนไหมเท้าอะไรนะ
ศรี
ศรี
เท้า
สุวรรณ
สุวรรณ ศรีสุวรรณ
ศรีสุวรรณ
ส้นเท้า ชื่อส้นเท้านี่เอง
ขอมาก็จัดให้ค่ะ
ขอมาก็จัดให้ค่ะ ห้าหีบเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งหีบนะ
ครับ
เหลืออีกหนึ่งหีบ
มาแล้ว
เออ
โอ้โหพอดีเลยมันโอ้
ตรงนี้เลยค่ะ
อัพแอนด์เอา อีกทีนึงสองมือ อึ๊บ
ของจริงอ่ะเปิดมากลัวอะไรอ่ะก็เปิดให้ดูให้เห็นนะจับมา
โอ้เปิดจากจากนี่แหละนะก่อนนะ
เห็นยังเห็นยังว่ามันโพสอะไรเห็นแล้วใช่ไหม
พี่โซนหน่อยเรื่องครับ
ฮะ
ชั่ว
เออ เนี่ย
เดี๋ยวผมจะสาบมัน
เออสาดมันกับอะไรดีอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมทำมาให้
โอเคเลย
ไอ้ของพวกนี้ถนัด
อันนี้วันนี้เปิดสองทุ่มห้าหีบนะคะ อ่ะโอเคใครจะจองหนึ่งองค์ห้าร้อยสิบองค์ไปสิบสององค์ห้าพันยี่สิบห้าองค์หนึ่งหมื่นทำไมพอให้ยี่สิบห้าองค์เลขห้า
เลขห้าสวย
อ่าอันนี้ห้าหีบห้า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 
ห้าเลขห้ามงคล
แล้วก็เป็นยี่สิบห้าองค์หนึ่งหมื่นบาท
เป็นยี่
เออ เอาไว้พี่ส้นเท้าที่เขาขอมาจัดให้ค่ะของจริงกลัวอะไรล่ะคะโอเคค่ะ